สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้นะครับเจอกับผมอีกแล้วครับ กับพี่เบรนเนอร์ประจำวันที่หนึ่งนะครับ วันศุกร์ที่หนึ่ง เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่ก็ วันนี้ก็เป็นวันหลายๆคนที่รอคอยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วันรับเงินเดือนที่แน่ๆวันหวยออกนะครับ ก็เมื่อวานก็ไปกว้านซื้อ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ปรากฏว่า ไม่ได้ <laughs> ไม่มีหมดเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้จะออกหรือเปล่า อันนี้ก็ขำๆไปนะฮะ จากที่เมื่อวานนะครับ คาดว่าตัวเลขการประกาศการว่างงานของสหรัฐเนี่ยออกมาดีเกินที่คาดการไว้นะครับ เกินที่คาดการไว้ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยค่อนข้างจะออกมาออกมาแย่นะครับ นู่นนะประมาณสามร้อยกว่านะกว่าเยอะด้วยนะครับ ก็ออกมาประมาณสาม สามร้อยสอง เค นะครับ ก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยรักษาโมเมนตัมอยู่ในกรอบที่แข็งแกร่งนะครับ เมื่อดอลลาร์เนี่ยเทียบกับ ปอนด์นะครับ ออสเตรเลีย แล้วก็ดอลลาร์แคนาดานะครับ ก็ยังถือว่าดีดตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นในขณะที่ดอลลาร์กับยูโรเองนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้ห่างชั้นกันมากนะครับ ข้อมูลทางเศรษฐกิจโดยรวมของยูโรเนี่ยก็ไม่ดูเหมือนว่าจะไม่มีการตอบสนองใดๆจาก อี ซี บี นะครับ แล้วก็ยูโรเองเนี่ยก็อ่อนตัวอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถือว่ายูโรเนี่ยยังเป็นสกุลเงินที่แข็งแกร่งเป็นอันดับที่สองนะครับ รองมาจากดอลลาร์นั่นเองนะครับ นะครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานตรงนี้นะครับ ดีขึ้นนะครับ มากกว่าที่คาดการไว้นะครับ วันนี้เองเนี่ยก็มีข่าวค่อนข้างเยอะนะครับ เริ่มตั้งแต่ บ่ายสองสิบห้าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของสเปนนะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะบ่ายสองสี่สิบห้าเช่นเดียวกันครับ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตของอิตาลีคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับ กระโดดมาทุ่มครึ่งของสหรัฐแล้วนะครับ อัตราการจ้างงาน ภาคเอกชนนะครับ คาดว่าจะลดลง อันนี้สำคัญนะครับ เนี่ยมาร์กไว้เลยว่าในทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยสำคัญมากนะครับ คาดว่าจะลดลงอยู่ที่ สองร้ อย สามสิบ เค นะครับ จากเดิมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด เค นะ ถือว่าลดลงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาดูกันอีกทีอาจจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนในอย่างเมื่อวานนะครับ บอกว่าจะจะอาจจะดูมาแย่นะครับ แต่แต่ตัวเลขที่แท้จริงอีกทีเนี่ยอาจจะออกมาดีก็ได้นะฮะ นี่ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับ อัตราการว่างงานนะครับ คาดการณ์ว่าจะ เท่าเดิมนะฮะ อัตราเฉลี่ยการจ้างงานรายชั่วโมงนะครับ คาดว่าเท่าเดิมเนาะ ดัชนีการใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรสำคัญมากแล้วนะครับ เราก็จะมาหนักอีกทีตรงนี้นะครับ ในช่วงสามทุ่มนี้นะครับ ให้โฟกัสในในวันนี้ให้โฟกัสใน ทุ่มครึ่งสอง สองอันนี้นะครับ ภาคเอกชน การจ้างงานภาคเอกชน แล้วก็การว่างงานนะครับ อัตราการว่างงาน แล้วก็มาสุดท้ายในสามทุ่มนะฮะ ดัชนีฝ่ายจัดการฝ่ายจัดซื้อภาคผลิตโดยสถาบันจัดการด้านอุปทานนะครับ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะ ตัวเนี้ย ก็สามทุ่มนี่ก็เจออีกทีนึงนะฮะ เรามาดูจากกราฟกันบ้างนะครับ Daily เมื่อวานเลยเนี่ยนะครับ ก็ปิดเป็น ก็ยังถือว่าปิดปิดในแดนลบอยู่นะครับ แต่ก็มีการดิดดิดขึ้นมานะครับ ในช่วงท้ายของตลาดนะครับ ในช่วงท้ายของตลาดเนี่ยมีแรงแรงซื้อเข้ามานะครับ ของของช่วงท้ายของตลาดเนาะ เอ่อในสี่ชั่วโมงเองก็ยังบ่งบอกอะไรมากไม่ได้นะครับ เนื่องจากติด trend line ตรงนี้นะครับ ติดแนวแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการย่อลงมาในขณะเดียวกันก็ติดแนวรับข้างล่างนี่อีกนะครับ ก็ สัญญาณก็ยังไม่บ่งบอกอะไรมากนะครับ เดี๋ยวน่าจะเห็นภาพชัดในหนึ่งชั่วโมงมากที่สุดนะครับ อย่าง Daily เองก็ ไม่มีอะไรนะ ก็อยู่ในโซนของ Divergence นะครับ ยังยังถือว่าอยู่ในโซนของ Divergence ซึ่งเป็นโซนอันตรายนะครับว่ามันมีได้สองอย่างอย่างที่เคยเคยพูดไปนะฮะ ก็คือ Sideway เพื่อลงต่อกับ Sideway เพื่อดิดขึ้นเนี่ยนะครับ นะนะครับ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในโซนของ Divergence นะครับ อย่าง อย่างอยู่ในโซน ประมาณ low เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อยู่ในโซนประมาณ low แล้ว sideway อยู่เงี้ยนะครับ ก็สันนิษฐานว่าค่อนข้างสูงว่าจะอาจจะเป็นการ sideway เพื่อลงต่อนะครับ แต่มันอยู่ในโซนโซนเนี้ยนะครับ ที่ผม mark ไว้เนี่ย มันจะอาจจะเป็นการ sideway แล้วขึ้น หรือว่า sideway แล้วลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เอ่อ มาดูในหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ติดเริ่มติด trend line ละ มาดูว่าเราจะหา อะไรได้บ้าง เนี่ยครับ ราคามันมันเริ่มเริ่มมีการพักตัวอยู่ในกรอบนี้ มันจะเป็น triangle หรือเปล่า มีส่วนนะครับ มีส่วน เนี่ยนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือลำดับแรกนะฮะอย่าอย่าอย่าเพิ่งไป ตัดสินใจอะไรแน่ชัดนะครับจริงอยู่ที่แนวโน้มหลักนะครับแนวโน้มหลักเป็นแนวโน้มขาลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับลงลงมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ในทางทฤษฎีนะครับในทางเทคนิคแล้วถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับมีโอกาสที่จะมีการกลับตัวขึ้นไปบ้างนะครับกลับตัวขึ้นไปบ้างเพื่อเพื่อลงเพื่อลงต่อเนี่ยนะครับ มันมันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับมีมีโอกาสณตำแหน่งเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปอย่างนี้บ้างนะครับแล้วก็เพื่อลงต่อซึ่งราคาเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในระหว่างนี้นะครับ มันอยู่ในระหว่างนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะลงต่อไปเลยไหมก็ก็มีโอกาสนะครับแต่แต่มีโอกาสน้อยแต่ แต่อีกอีกนัยยะหนึ่งก็คือมันจะขึ้นเมื่อไหร่เราเราไม่แน่ใจนะครับเราไม่เราไม่ทราบถึงข้อมูลที่ชัดเจนมากนักนะฮะ ในตรงนี้ ก็รอ รอในระหว่างนี้ก็อยู่ตามกรอบของสามเหลี่ยมนี้ไปก่อนนะครับอยู่อยู่ในกรอบของสามเหลี่ยมนี้ไปก่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือ นี่ออก เนี่ยกรอบตรงนี้นะครับ ก็คืออย่างในกรณีที่ราคาเนี่ยนะครับสมมุติว่าราคาลงมาข้างล่างนี้ก่อน ก็รออาจจะรอสวนตรงสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ปิดขึ้นไปนะครับรอทะลุสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือรอทะลุ high กับ low นะครับตรงนี้นะครับ high กับ low ตรงนี้ ที่ผม mark ไว้ตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ ศูนย์สี่แปด กับ หนึ่งจุดสามสามหกหกห้า นะครับอันเนี้ยถ้าทะลุโซนนี้ก็ให้ตามไปได้เลยนะครับโดยโดยมีเป้าหมายก็คือ นี้ Copy มาไว้โซนที่ทะลุถ้าสมมุติว่าทะลุในในตำแหน่งประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับทะลุด้านไหนก็ไปวางไว้ด้านนั้นนะครับเนี่ยครับคือเป้าหมายของราคาถ้าทะลุด้านมาขึ้นมาข้างบนก็คือเป้าหมายของราคาก็คือข้างบนนี้นะครับข้างล่างก็เหมือนกันบริเวณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือแผนของเรานะครับเป็นน่าจะเป็นแผนที่ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับในสถานการณ์ที่เรา เราแบบดูแนวโน้มเริ่มไม่ค่อยชัดเจนนะครับ โอเคจากแผนหนึ่งชั่วโมงเรามาดูสิบห้านาทีกันบ้างนะครับ เมื่อวานเขาก็ลงมาให้จริงๆนะเมื่อวานลงลงมาให้แล้วก็ ดีดขึ้นไปแป๊บเดียวนะครับไม่ผ่านไฮแล้วร่วงเลยนะครับ เอานี้ออก ออกก่อน ตอนนี้ราคาอยู่ระหว่าง retracement zone พอดีนะครับเนี่ยครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง สามสิบแปดจุดสอง นะครับ เริ่มแตะๆกันตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาก่อนนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาก่อน ลองดูนะครับถ้านี่ว่าจาก triangle ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ รอ รอดูนะครับว่าจาก time frame เล็กๆนะครับ ถ้าราคาลงมาตรงนี้จริงๆนะครับ ถ้าจะ sell ลงมาเลยก็ ก็ได้นะ สิบกว่าจุดนะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยอยู่ เนี่ย รอ รอดูสัญญาณกลับตัวแถวข้างล่างนี้ดีกว่านะครับ รอดูสัญญาณกลับตัวเนี่ยแถวข้างล่างนี้ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็ลอง buy ขึ้นไป นะครับ ลอง buy ขึ้นไป ตำแหน่งแรกที่จะไปปิดนะครับ ก็คือ กรอบสามเหลี่ยมที่ ที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ถ้าราคาเนี่ย พอชนกับสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็อาจจะปล่อยยาวนะครับ เป้าหมายตามหนึ่งชั่วโมงไปเลยนะฮะ อันนี้ก็คือแผนในวันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วัน วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สามนะครับ เอ้ย หรือเปล่า เอ้ย วันจันทร์ที่สี่ดินะฮะ อ่า ใช่ วันจันทร์ที่สี่นะครับ วันจันทร์ที่สี่ เจอกันใหม่วันจันทร์ที่สี่นะครับ โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ